บอกหนังสือมันดีนะ
ว่าฟืนและใบไม้แห้งเนี่ย
หนังสือมันดีจริงๆอดทนสุดๆคุณบีสวัสดีค่ะ
พุทธถามต่อว่าแล้วเวลาไฟดับ
คุณบีก็พีรอบแรกไว้ใช่ไหม
ไปในทางทิศทางใด
ให้สมกับที่อดทนรอได้ลายเซ็นด้วยนะจ๊ะ
สาวกตอบว่า ไม่ได้มีวิ่งไปในทิศทางใดเลยเพราะใบไม้แห้งและกิ่งไม้แห้งมันหมดไปแล้วไฟก็ดับพร้อมลงไปด้วยนั่นแหละคือสภาวะของการพ้นจากสังสารวัฏ
นั่น ก็คือ ว่างเปล่า
ใช่ว่างเปล่ากับเป็นสภาวะธรรมที่เรียกว่าสุญญตา หรือความว่าดับเย็น
แต่มันยังมีอะไรอยู่
สภาวะธรรม
ยังอยู่
ยังอยู่เป็นสภาวะธรรมเพราะฉะนั้นนิพพานไม่มีศูนย์ไม่ใช่
ไม่พลาดไม่พลาด
ศูนย์กับสุญญตาคนละเรื่อง สุญญตาเนี่ยคือว่างจากสิ่ง
นี่ทุกคนอย่าลืมดูเห็นอันนี้ไหม
ไปยึดอยู่กับสิ่ง นี่เรียกว่าความหมายของสุญญตา
ราคามันลดนะเหลือแค่ 340 เห็นไหมนี่
คำว่าสุญญตาเนี่ยหรือนิพพานในความหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือหลุดพ้นจากตัณหา
มีใครได้เหมือนกันไหม
คือเทพร้อยรัดเราเนี่ยมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นดับจากสิ่งนั้น
ดู มีใครได้เหมือนแบบนี้ไหมคะ
แล้วพ้นจากตัณหาตรงนี้ไปอยู่กับสภาวะธรรมที่เรียกว่า
เห็นไหม ใครเห็นรีบกดนะเพราะว่าใครกดรับคูปองมาแล้วแล้วคูปองมันจะรันเวลานะคะทุกคนนี่กด
เกี่ยวกับสิ่ง
รีบเลยรีบเลยใครเห็นหรือมากบางคนเขาอาจจะได้มากกว่านี้นะบางคนได้มากกว่านี้คือต้องรีบนะจ๊ะรีบกดนะจ๊ะ
การเกิดในชีวิตแต่เราโอเค เราโอเคในการเกลาตัวเองไปเรื่อยๆชาติ
เร็วเลยเร็วเลย วันนี้เหมือนมันให้แค่วันเนี้ย
และสิ่งที่เรา ไม่ได้คำตอบที่มัน
ใครเห็นคูปองส่วนลดอ่ะรีบกดใช้เพราะว่าเวลามันเดินค่ะเขาแจกเป็นวันๆไม่รีบใช้มันจะหมดนะจ๊ะ
ปล่อยวาง
ลดไปตั้งเกือบ20อะแรงเกิน
ค้างอยู่ว่าแล้วไงต่อ ผมรับไม่ได้กับ
สวัสดีจ้า
ผมจะกลายเป็นทุกสรรพสิ่งผมเข้าใจว่าตัวตนมันก็คือเราเกลาไปเรื่อยๆเพราะว่าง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 
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีนะคะกดซื้อหนังสือ
มันเกิด
ใครซื้อไปแล้วก็ซื้อเพิ่มได้นะจ๊ะ
อ๋อและสุดท้าย ในกล่องแห่งสังสารวัฏเนี่ย
ใครซื้ออุ๊ย ดูสิมีคนเขารีวิวอ่ะ
อยู่นอกอีกเลย ไม่เป็นไรมากกว่านั้นอีกไหม
เห็นไหมดู
แล้วมันเกิดความรู้สึกว่าโอ้ มันทุกข์มากเลยนะอาจารย์
ไหนวะนี่
มันทุกข์มากแล้วผมติดมากกับตรงนี้ก็เลยอยากให้อาจารย์
ดู
คนจะเข้าใจ
เสื้อกับหนังสือ
เพื่อที่จะให้ รู้สึกโอเค
เสื้อสวยว่ะทำไมเสื้อสวยจัง
การ ไปเป็น
สภาวะธรรม คือปัญหาคือ มันมีความย้อนแย้งในตัวเองอยู่
อืม
ตัวเองบอกว่าอยากจะพ้นทุกข์
ครับ
แต่ก็บอกว่ายังยินดีกับการเกิดไปเรื่อยๆค่อยๆขัดเกลาตัวเองไปอยู่เรื่อยๆโดยมากในโลกเราเนี่ยถ้ายังติดเรื่องของการเสพกามคำว่าเสพกามไม่ใช่เรื่องเสพสัมผัสเสพกามคือยังอยากได้
อืม
รอสิ้นเดือนเงินเดือนออกจะจัดหนึ่งเล่มช่วงนี้กินแต่ข้าวกับน้ำพริกโอ้น้ำพริกอาจารย์หรือเปล่า
อยากมีอยากเป็นอยากมีบ้านมีรถแล้วก็อยากเกิดใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปรู้สึกว่าการมีชีวิตในฐานะของการเป็นคนมีความสุขแต่คำถาม
<laughs> กินน้ำพริกอาจารย์ใช่ไหม
การเกิดต่อไป
เร็วๆนะ
มันไม่ได้ยุติแค่การเกิดเป็นคน
เพราะว่าล็อตใหม่กำลังจะออกมาแล้วนะน้ำพริก
ถ้าติดเรื่องการสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาคนที่ยังอยากเกิดอยู่เนี่ยมันจะยึดอยู่แค่การเกิด
รอเลย
แล้วเพื่อใช้คนไปเกิดเป็น
รอเลย แต่น่ากลัวกลัวอะไรแล้วว่ากลัวเดี๋ยวมันหมด
ในความเป็นจริงในลืมก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าวดูดิดูเอา
รู้
ฉันจะเข้าไปดูสต็อก
คติด้านล่างด้วยเราอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้อาจจะไปเกิดเป็นสัตว์ที่เขาฆ่ากินเคี้ยวกินตายก็ได้อาจจะไปเกิดเป็นเปรตที่ลอยไปในเวหาลอยไปในอากาศแล้วร้องโหยหวนตลอดวันตลอดคืนทรมานมีเปลวไฟ
หนังสือเหลือ 6,100 เล่ม
มีขนเป็นดาบ
หนังสือเหลือ 6,100 เล่มจ้า
หรือจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกที่พระเจ้าบอกว่าไฟนรกแล้วเนี่ย
มีใครจะเหมาไหมหนังสือเหลือ 6,000 เล่ม
จะเป็นสถานที่แห่งการทุรนทุรายจองจำ
เปิดมากี่วันวันนี้วันที่2 อุ๊ยอุ๊ยขอโทษ
เจ็บปวดแสนสาหัสพระเจ้าบอกว่าเจอการจองจำทุรนทุรายภายในาสาหัส เปรียบอุป
<laughs> วันนี้วันที่อะไหรวะ3
มาแทงเรา
วันนี้วันที่3 ขายไปแล้วเกือบ
ร้อยเล่ม
4,000 เล่ม
กลางวัน100 เล่มเย็นอีก100 เล่มตลอดวันตลอดคืนตลอด100 ปีไม่เคยหยุดจบเลยนั่นคือสภาพของนรก
<laughs> ขอโทษนะ
ถ้าเราได้ยินได้ฟังแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราเชื่อตามได้พระพุทธเจ้าบอกว่าใครเห็นโทษของ
เอาเร็วๆกด
เกิดแล้ว
อย่ามัวแต่ขำขันกัน
มากจะไปอยู่
นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนี่คือเรื่องจริงจัง
เศษปลายเล็บเท่านั้นที่จะไปเกิดอยู่มนุษย์กับเทวดาแล้วยากมากอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนความตาบอดที่โอกาสเรา ดังนั้นคนทั่วไปเนี่ยมักจะเข้าใจตัวเองว่า
เร็วเลย เฮ้ยอันนี้น่ารักว่ะ
ตายแล้วฉันเกิดเนี่ยฉันจะน่าจะได้มาเกิดใช้ชีวิตในโลกมนุษย์อีกเหมือนเดิม
เออ
แต่ความเป็นจริงไม่ใช่พอเวลามันติดสภาวะตรงเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ลงเต็ม TikTok แล้ว
เวลาเราปฏิบัติภาวนาวันนึงเราภาวนาไปอ่ะมันก็จะไปติดตรงเนี้ย
หนังสือจ้า
แล้วมันจะยังไงต่อมันจะต้องเป็นยังไงต่อชีวิตอนาคตข้างหน้าผ่านไปแล้วมันจะมีโอกาสกลับมามีความสุขแบบปัจจุบันไหมจะหาเงินหาทองได้มากเหมือนปัจจุบันไหมพอเวลามันมีความคิดปรุงแต่งแบบนี้เกิดขึ้นบวกกับเราอยาก แต่เราก็อยากมีความสุขในการเกิดต่อไป
เร็ว
แต่คำถาม
เร็วเลยทุกคนสวัสดีค่ะหนังสือเปิดขายแล้ว
ไม่ได้เข้ากันได้
รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วเอาเข้ากองกลางผู้ปฏิบัตินะ
ไหลลงสู่
แถมวันนี้เลิศสุดๆชีเสิร์ฟสุดๆวันนี้ชีเสิร์ฟ
แม้ ไหลรวม จะเฉยๆ
คูปองแบบฉ่ำ ใครเห็นคูปองส่วนลดแล้วเหลือราคานี้รีบกดนะจ๊ะดู
เดินสู่ความเสื่อมเดินสู่ความทุกข์เดินสู่ความสูญเสียพัดพรากหวังจากความ
ดูจ้ะ ดูจ้ะ TikTok ชีเสิร์ฟ
แล้วซ้ำอีกตลอดสังสารวัฏอันยาวนาน
TikTok ชีเสิร์ฟจ้า
ไหลท่วมหน้า
เร็วเลยค่ะรีบเลย
มหาสมุทรเทียบไม่ได้
ใครเห็นคูปองส่วนลดอ่ะใครจะเก็บเพิ่มหรือว่าใครยังไม่มีรีบเลยนะคะ
เอาเฉพาะ ในโลกปัจจุบันเราคิดว่าถ้าปี๊บหนึ่งน่าจะพอแล้วจากการร้องไห้
รีบซื้อเลย
ถ้านับจากวันแรกที่เกิดจนนำไปสู่
อันนี้จริงจังนะอันนี้จริงจังนะจ๊ะ
ว่าเราร้องไห้เพราะความเสียใจ
ไม่ใช่โจ๊กนะเขาแจกจริงนะจ๊ะ
ร้องไห้เพราะความทุกข์ใจเนี่ยในชีวิตเนี่ยหนักหนาสาหัสมาก คำถามคือพระเจ้าบอกว่าการที่เราจะเดิน
TikTok เขาเสิร์ฟฉ่ำ
ความยึดมั่นถือมั่นในความสุขที่เราคิดว่าเป็นความสุขในโลกเนี่ยจะเดินออกยังไงพระองค์สอนให้เรามองเห็นโทษโทษของอะไรโทษของการมีชีวิต
โทษของชีวิต
ใช่พระพุทธเจ้าบอกว่าโทษของการมีชีวิตมันมีอยู่เช่น ความเจ็บป่วยได้ไข้จะซ่อนอยู่ในความแข็งแรงของเราเสมอ การที่เราแก่เนี่ยจะซ่อนความแก่เนี่ยจะซ่อนอยู่ในความหนุ่มแน่นหรือความสวยงามเสมอ และการตายเนี่ยจะซ่อนอยู่ในการมีชีวิตเสมอ
ผมกดได้แล้วเอ้ยจริงเหรอ กดจริงปะเนี่ยเหลือแค่150จริงเหรอคุณเก่ง
แต่เราไม่ ยังไม่แก่กัน
อันนี้มั่วปะเนี่ย
ไม่เห็นความแก่ที่มันเกิดขึ้นมันจะเห็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อันนี้มั่วหรือจริงเหลือ 150 กดผิด
ไม่เห็นตัวเองเหี่ยวย่นอายุ 80 90 เรามองไม่เห็นแต่มันซ่อนอยู่และ
ใครเห็นคูปองส่วนลดอ่ะ
ชัดเจนในวันหนึ่งข้างหน้า
กดเสร็จปุ๊บใช้คูปองได้เลยนะคะ
เห็นแต่ผลประโยชน์
วันนี้ชีเสิร์ฟนะ TikTok ชีเสิร์ฟ
เห็นแต่ เรียกว่าอัสสาทะของมันแต่เราไม่เคยเห็น
นี่ ส่วนลดจึ้งเกิน
ว่าอาทินวะของมันเลย
ส่วนลดจึ้งเกินแม่กดเลยแม่
เวลาเรามองเห็น เราอยากได้บ้านเราไม่เคยมองเห็นเลยว่าโทษของการมีบ้าน
กดเลยแม่แม่
ค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุง
หนังสือเล่มแรกรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วเอาเข้ากองกลางผู้ปฏิบัติธรรม
เราอยาก
เอาไว้ดูแลผู้ปฏิบัติธรรมนะจ๊ะ
เวลาเราอยากได้เราจะ มาอย่างเดียวแต่เราไม่เคยมองเห็นมันว่าเฮ้ยมันต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องวันหนึ่งถ้ารถมันพังล่ะรถมันชนล่ะเราจะไม่คิดถึงตรงนี้เราจะไม่คิดถึง
ดีมาก ซื้อเลยซื้อเลย
มันเกิดเหตุปัจจัยนั้นแล้วแล้วเราก็จะเกิดความทุกข์ว่าเฮ้ยทำไมมันพัง ซื้อป้ายแดงมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มานั่งคิด ไม่มีใครคิดหรอกว่าป้ายแดงเนี่ยมันจะทำให้ พังตอนเนี้ยมันไม่มีใครคิดเพราะมันเป็นป้ายแดงมันเป็นของใหม่แต่ปรากฏซื้อไปวันเดียวพังเลยคิดว่าทุกข์หรือยัง
สติกเกอร์
และเพราะอะไรเพราะมันไปยึดมั่นถือมั่น
ซื้อหน่อยเร็วๆใช่เนี่ยมานี่เห็นไหมเนี่ยทำตัวให้มันน่ารักมีประโยชน์ช่วยกันขายของเร็ว
มนุษย์เนี่ยจึงทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจจะเป็น
อ้าว <laughs> เอาละใครเข้ามาช่วยกันขายของด้วยนะ
เมื่อมีความอยากจึงนำไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นที่เรียกว่าอุปาท ว่าเนี่ยของฉัน ฉันต้องได้อย่างนั้น ฉันต้องได้อย่างนี้ ตามความพอใจที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นก็นำไปสู่อะไร อุปทานเป็นเหตุให้เกิดภพภพเป็นเหตุให้เกิดชาติ ชาติก็คือการเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้วนกลับไปกลับมาที่พระเจ้าเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์เพราะฉะนั้นถ้ายังมีเหตุในการเกิด
รีบเลยวันนี้มีคูปองนะจ๊ะ
เราไม่มีทางออกจากความทุกข์ได้
TikTok เขาแจกคูปองฉ่ำๆนะทุกคน
ความทุกข์จะยังผุดขึ้นเกิดขึ้นในใจเสมอเดี๋ยวอยากได้ เดี๋ยวไม่อยากได้ เดี๋ยวอยากเป็น เดี๋ยวไม่อยากเป็น อยากเป็นแต่เป็นไม่ได้ ก็ทุกข์
ใครเห็นคูปองอ่ะกดใช้เลยนะ
เนี่ยมันจึงเป็นเหตุที่เรา ยังติดข้องอยู่ในนี้ เพราะเราอะไรมองไม่เห็นโทษที่จะเกิดขึ้น
ดังนั้นถ้าถามง่ายๆเลยว่าสิ่งที่จะทำให้เราว่าโอเค เราพร้อมจะไปแล้วเรายอมรับในวินาทีที่มัน ข้อดี
หนังสือเปิดขายแล้วจ้าไม่ต้องรอพี
คือถ้าเรา ที่จะให้มันหลุดพ้นตอนที่เรา
หนังสือเปิดขายแล้วหนังสือเก็บต้นทาง
มันก็ไม่สามารถเตรียมตัวเอง
<laughs> เก็บต้นทางคืออาจารย์นะใครสั่งเก็บต้นทางคือโดนอาจารย์นะบอกก่อน
ที่จะ ในวันที่เรามีชีวิต เราจะไม่สามารถที่จะให้ตัวเองยอมรับได้เลยว่าเราจะไปแล้วมันจะมีความ
ใครสั่งหนังสือเก็บต้นทางอ่ะ
ได้
อาจารย์จ่ายนะ
พระเจ้าบอกว่าการที่มองเห็นโทษเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันเห็นยากจะเห็นว่าตัวเองแก่ในขณะที่ตัวเองยังหนุ่มมันเห็นไม่ได้หรอกจะเห็นว่าตัวเองป่วยทั้งที่ตัวเองแข็งแรงอยู่มันก็เห็นไม่ได้เหมือนกันพระพุทธเจ้าจึงต้องสอนให้เราเนี่ยค่อยๆฝึกเห็นไปตามลำดับในตลอดที่เรากำลังมีความแข็งแรงอยู่นี่แหละเห็นไปฝึกเห็นไปเห็นไปด้วยการพิจารณาพระเจ้าบอกว่าการโยนิโสเนี่ยคือการน้อมเข้ามาใส่ตนเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเช่นเรามองเห็นคนแก่แล้วเราเอาคนแก่เนี่ยมาพิจารณาใคร่ครวญว่าเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเราเห็นความเหี่ยวในร่างกายเขาเราเห็นตาฝ้าฟางเราเห็นนางเหี่ยวผิวเป็นกระฟันหลุดฟันร่วง
น่าจะมีเก็บ <laughs> ใครเก็บต้นทางเจอกระโถนนะจ๊ะ
ตาเปลี่ยนเป็นขาวเราน้อม ให้เราแก่ลงไป
ต้นทางคืออาจารย์นะทุกคนใครสั่งเก็บต้นทางโดนแน่
ในมโนกรรม พระเจ้าบอกว่ามโนกรรมเนี่ยใหญ่
อย่าหาว่าไม่เตือนนะ
ส่งผลมากที่สุดเพราะมโนกรรมเป็นเหตุปัจจัยของกายกรรม
ไม่หารนะครับใครโดนไม่หารนะจ๊ะ
การกระทำทาง เพราะฉะนั้นความคิดสำคัญที่สุดถ้าเรามัวแต่ไปรอความคิดตอนตายก็ไม่ทันเหมือนคนจะไปทะเล แล้วเรือล่มกลางทะเลแต่เขาไม่ว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปฝึก
อ่ะเร็วเลยเร็วเลย
ปรากฏว่าเขาตกเรือมีคนเนี่ยว่ายน้ำเป็นมากมายคิดว่าจะหัดเขาเนี่ยให้สามารถรอดพ้นจากความตายในขณะนั้นได้ก็คงเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ก็คงจะตายอย่างเดียวเท่านั้นเพราะอะไรเพราะเขาไม่เคยถูกฝึกฝนมาเลยดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราต้องมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวรู้ปัจจุบันในทุกขณะจิตพระพุทธเจ้าสั่งสอนว่าให้เราปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกอิริยาบถการยืนการเดินการนั่งการนอนต้องมีสติรู้ตัวอยู่กับการกระทำนั้นเพื่ออะไรเป็นการฝึกสติสัมปชัญญะเมื่อสติสัมปชัญญะเนี่ยรู้เนื้อรู้ตัวได้ชัดเจนไม่หลุดไปคิดเพลิดเพลินอะไรไปตามอารมณ์แล้วให้กลับมาทำอะไรเริ่มพิจารณา
ข้อความ
พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรเป็นตัวตนจริงของเรา มีแต่ตัณหาคือความอยากของเราเนี่ยเข้าไปยึดว่าไอ้นั่นเป็นของฉันแต่ความเป็นจริงไม่มีอะไรเป็นของฉันเพราะอะไรมันจะเดินสู่ความเสื่อมไอ้ของทุกอย่าง
อ่ะเร็ว
ไม้นี่ก็เสื่อมได้ถ้าเรามายึดว่าเป็นของเราแล้ววันหนึ่งมันเสื่อมแต่วันหนึ่งวันเนี้ยไอ้เนี่ยมันเสื่อมก่อนไม้เสื่อมก่อนแต่เรายังไม่เสื่อมเราจะทุกข์ไปตามมันเพราะเราไม่อยากไป
เฮ้ย มีค่าแรงไหมช่วยขายไม่มีจ้า
ว่าจริงๆแล้ว
บังคับให้ช่วยเฉยๆจ้า
ที่เขาไปยึดมั่นถือมั่น
เอาเร็วจ้าช่วยช่วยกันหา
ได้ยึดในของสิ่งนั้นทำให้เราเนี่ยเกิด
ใครเข้ามาแล้วซื้อไปแล้วช่วยกันทำมาหากินจ้า
เนี่ยมันเลยทำให้เราเกิดความทุกข์ในปัจจุบันขณะเพราะเราไหลไปตามกระแสสิ่งเหล่านั้น
งั้นการปฏิบัติของอาจารย์เบียร์เป็นอย่างนี้ได้ไหมครับในวันนี้เนาะหลังจากผ่านสมาธิไปแล้วเนี่ย ให้พิจารณาในสิ่งที่ ในแง่ของกายนะตอนที่หัวจนเท้า แล้วพอมันนิ่งพอมีสติ ก็เข้าสู่โหมดของการพิจารณา การ ทุกสิ่ง
<laughs> ไม่ว่างจ้า
สลาย
จัดการตัวเองได้เลยนะ
ภาพมันจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
จัดการตัวเองได้เลยจ้ากดซื้อหนังสือที่ตะกร้าได้เลยนะจ้าตะกร้าจ้าตะกร้าจ้า
เนี่ยแบบนี้คือถูกต้องเลยพิจารณาให้รู้เห็นไปตามความเป็นจริงไล่ไปตามลำดับได้เลยพระองค์บอกว่าให้เราเนี่ยใช้หลักสติปัฏฐานสี่คือการดูกายดูเวทนาดูจิตแล้วจะเห็นสภาวะธรรมก็ไปตามดูสภาวะธรรมตรงนี้ต่างๆโดยเอาสติปัฏฐานสี่ตรงนี้ไปจับในอริยมรรคมีองค์แปดก็คือสัมมา
หนังสือจ้าหนังสือจ้า
ธรรมอย่ามี
วันนี้ลดราคานะจ๊ะ TikTok เขาแจกคูปองแบบฉ่ำ
ตามหลักอริยสัจสี่ ทุกข์คืออะไรเหตุให้เกิดทุกข์ความทุกข์คืออะไรการดับความทุกข์คืออะไรวิธีในการดับคืออะไรธรรมจักคืออะไรการ
TikTok คูปองเขาแปลกเขาเอ้ย TikTok
เริ่มจากการวิปัสสนาคือกาย
เขาแจกคูปองโว้ย พูดก็ไม่รู้เรื่อง
ดูกายว่าไม่ใช่ของเราอย่างไรตามลำดับ
TikTok เขาแจกคูปองจ้าทุกคน
กายสามารถเหี่ยวได้สูญเสียได้กระทบอะไรนิดหน่อยก็เจ็บป่วยได้ไข้เนี่ยเรียกว่าโทษของกายกายคือดินน้ำไฟลมมหาภูตะทั้งสี่ธาตุดินมีความเสื่อมสลายได้ยังไงร่างกายเราธาตุดินคือมันเหี่ยวได้อาหารใหม่อาหารเก่าตับไตไส้ พวกนี้สามารถเสื่อมสลายแตกทำลายได้กินอาหารเข้าไปทานอาหารเข้าไปวันหนึ่งก็ไปเป็นมูตรเป็นไปเป็นอุจจาระปัสสาวะเป็นของเน่าเหม็นเป็นของสูญเสียเป็นของสกปรกโสโครกที่เราอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังกับสิ่งเหล่านี้นั่นคือโทษของกายไม่มีใครอยากได้ กายเนี้ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความทุกข์มันเสื่อมลงทุกวันทุกวันจากการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยการพิจารณากายพิจารณาอย่างนี้ไปโดยจับหลักอริยสัจสี่เนี่ยคือทุกข์เหตุใน
อะไรเล่มละ60คอมเมนต์กันเองได้เลยใช่จ้า
ก้อนดิน
ใครอยากคุยคุยกันเองได้เลยนะ
ธาตุน้ำคืออะไร
หนังสือจ้าหนังสือจ้า
น้ำเหลือง
ช่วยช่วยกันขายเร็วคุณบีก็ช่วยกันขายนะซื้อไปแล้วก็ต้องช่วยกันนะ
เริ่มรู้สึกสกปรกแล้วมีกลิ่นเหม็นเริ่มรู้สึกสกปรกน้ำลายอยู่ในปากเราเราไม่รู้สึกขยะแขยงแต่ถ้าเราคายออกมาแล้วเอามือปาดเข้าไปใหม่รู้สึกขยะแขยงนะไม่กล้าเอาน้ำลายนี้เข้าปากการพิจารณาธรรมเนี่ยเรียกว่าเราต้องเอาตัวเนี้ยมาพิจารณาให้เห็นโทษ โทษอ่ะคือสิ่งที่เราไม่ชอบทั้งหมดเรียกว่าโทษ อะไรที่เป็นประโยชน์ไม่ต้องไปคิดถึงมันแล้วเพราะเราชอบมันอยู่แล้วดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราพิจารณาเห็นโทษอย่าง
กินข้าวอยู่แป๊บจ้ากินให้อิ่มนะจะได้มีแรงทำงานนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวทานข้าวให้อิ่มนะจ๊ะแล้วมาช่วยกันทำงานนะจ๊ะ
ทำ
มันจ้าแต่พี่บุญมั่นเดี๋ยวเหอะ
พิจารณาให้ความเป็นจริง
เดี๋ยวเหอะ
มีโอกาสก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะเริ่มจริงจังแล้วเดี๋ยวมาในโหมดจริงจังแล้วนะเดี๋ยวกันนะ
บ่อยบ่อยอาจารย์จะไลฟ์สดสอนเกี่ยวกับสภาวะธรรมแบบนี้เชิงลึกเนี่ยทุกวันปกติอาจารย์จะไลฟ์สด 11 โมงถึงบ่าย 2ช่วงนี้จะ
กันปะแบบใหม่
ว่าเกิดมาทำไม พุทธเจ้าบอกว่าเธอตั้งคำถาม
ฮัลโหลแม่
ว่าเกิดมาทำไมคำถามที่
แก๊ปอยู่หน้าบ้าน
อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิดของเธอ
อ้าวโอเคโอเค หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้ <laughs> เขาไปพิมพ์ตามตาในไลฟ์คุณดวง
แล้ว
<laughs> คุณดวงเขามาพิมพ์ตา
ทำสิ่งเหล่านั้น
<laughs> โอเคจ้าจ้า
พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่
บ๊ายบาย
แน่นอนคืออะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิด
ขอบคุณนะคะคุณอุ้ยอยากกินเลยอ่ะคุณดวงทำห่อหมกเอ้ยเขาไม่ใช่เรียกห่อหมก
พระเจ้าบอกว่า การเกิด
เขาเรียกว่าหมกใช่ไหมหมกเฉยๆใช่ไหม
อยากได้
หมกหน่อไม้หมูสามชั้น
แต่ตัวจุดสูงสุดที่สุดคืออวิชา
อยากกินว่ะ มันน่าจะอร่อยแน่ๆเลยอะ
ความคิด อริยสัจสี่
หิวข้าวยัง
เริ่มต้น
อยากกินหมกหน่อไม้อะ
การตายของคนในโลก
น่ากินอะ
พระเจ้าจะบอกว่า
ช่องนี้มีแต่อะไรแบบใหม่แบบสับจ้าอะไรไม่เคยเห็นก็ได้เห็นจ้า
อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ในหลักของอริยสัจ
อะไรที่ไม่เคยได้ยินก็ได้ยินจ้าแต่ช่องนี้แหละบ้าๆบวมๆทุกวันคอนเทนต์วิ่งเข้าใส่สุดๆช่องนี้มันเลิศเกินชีเสิร์ฟ
ไม่รู้ว่ามันมีต้น ไม่รู้การ
<laughs> ชีเสิร์ฟตามหัวข้อชีเสิร์ฟ
แล้วไม่ได้เราเป็นคนปัจจัย
<laughs> ชีเสิร์ฟจ้าชีเสิร์ฟทุกวัน
ยึดติดในปัจจุ
อยากกินเลยอ่ะ
ปาทนาขันธ์คือกองทุกข์ทั้งหลายของ
พรุ่งนี้ใครอยู่แถวแถวใกล้ๆศิริราชโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย
ห้าตัวเนี่ย
ชื่อเต็มชื่ออะไรวะศิริราชปิยะการุณปะ
ทุกข์ของมันอยู่แล้ว
ชื่อเต็มโรงพยาบาลศิริราชอะ
เราเนี่ยที่เรียกว่า
นั่นแหละศิริราชนั่นแหละศิริราชเดียวกันอะ
แล้วเราก็เลย
ทุกคนพรุ่งนี้นะจ๊ะศิริราชใครอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวดู detail ให้ก่อนว่า
เหมือนเราฟังคนอื่นเล่าเรื่อง
ใครคนนอกต้องเข้าไปฟัง detail เป็นยังไงแป๊บนึงนะ
เราขึ้นมาชีวิต ยากลำบากเห็นใจมากเราอินตามเขาเราก็ร้องไห้ตามเขาไหลไปตามกระแสตามเขานี่เรียกว่าเรากำลัง
แป๊บนึงนะ
เนี่ยเรากำลังทุกข์ตามเขาแล้วเนี่ยหลักการคือเราเป็นผู้หลงยึดติดในสังสารวัฏนี้เราเป็น
ว้ายเต็มแล้วแรงเกิน
พระเจ้าจึงบอกว่า
ไม่รบกวนแล้วไปแล้วจ้ะขอบคุณนะคะคุณดวง
ตามไปใน
ขอบคุณนะคะ
เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการเกิดของเรา
ยังไม่ถึงจ้าทุกคนทุกคนที่ถามมาว่าอาจารย์ถึงบ้านไหมหรือยังยังไม่ถึงจ้ายังไม่ถึงจ้ายังไม่ถึงจ้า
อยากก็เลยกระโดดเข้ามา
<laughs> ยังไม่ถึงจ้าทุกคน
ถือมั่นในระบบสังฆทาน
เขาบอกว่าเต็มแล้วอ่ะอุตส่าห์จะชวนคนไปดูซะหน่อย
สร้าง
เต็มแล้วจ้า
มันเกิดขึ้นตามลำดับเหตุปัจจัยของมันผู้เจ้าบอกว่าไม่มีเหตุผลจะตามมาไม่ได้เพราะมันมีเหตุผลจึงตามมาได้เพราะฉะนั้นตัวอวิชชาเนี่ยมันจึงเป็นตัวเริ่มต้นพระเจ้าบอกว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเมื่อเกิดความไม่รู้ตัวแรกขึ้นมาเนี่ยมันจึงทำให้เกิดการนึกคิดปรุงแต่ง
ระหว่างรอก็ เนี่ยเห็นไหม
เดินเข้ามา
คุณบี
ถ้าไม่มีคนเดินเข้ามา
ค่อยคุยกันได้หน่อย
ไอ้คนเนี้ยมันเป็นยังไงใส่เสื้อผ้า
ค่อยคุยกันได้หน่อยนะ
แต่พออะไรที่เดินเข้ามาปุ๊บเรากระโดดเข้าไปคิดถึงมันเลยเนี่ย
ซื้อหนังสือจ้า
หาคือความอยาก
เนี่ยเหงาเหงาใช่ไหมมีหนังสือใช่ไหม
ตัวเริ่มต้น
เนี่ยเวลาอาจารย์ออกไปบรรยายกับดึกๆอะไรเงี้ยระหว่างเรารอใช่ไหมเปิดหนังสืออ่านไปเบื่อเบื่อเพลินๆมีคลิปให้ดูนะจ้าในหนังสือใครอยากรู้ซื้อจ้าใครอยากรู้ว่าหน้าตาหนังสือเป็นยังไงซื้อนะหนังสือเลิศเกินอ่ะใครได้รับแล้วอาจจะบอกให้
ในขณะที่
คือเลิศอ่ะข้างในเป็นสีทั้งเล่มนะจ๊ะไม่ใช่ว่าแบบเปิดไปเป็นกระดาษเขาเรียกกระดาษอะไรวะกระดาษสีน้ำตาลเก่าๆหมึกดำไม่ใช่นะ ยังไม่ถึงจ้ายังไม่ถึงจ้ายังไม่ถึงจ้า
อาศัยเหตุในการเกิดขึ้น
<laughs> อาจารย์ยังไม่ถึงบ้านไม่มีไลฟ์แล้วนะคะทุกคนให้อาจารย์พักผ่อนนะมันดึกแล้ว 2 ทุ่มละ
โดยไม่มีเหลือแล้วก็
พี่อะไรนะมิโกะ
เวียนอยู่อย่างเงี้ย
มิโกะ
เพราะเรายังมีความอยาก
มิโกะยานเหรอ
เหมือนเราอยากเกิด
<laughs> ชื่ออะไรวะใช่ไหมเนี่ยมิโกะยาน มิโกะ
ซ้ำ
ก็อ่านชื่อใครไม่เคยถูก
ๆไม่ได้เพราะ
ถาม100คนตอบ100ค่ะใช่ตั้งแต่ขึ้นไลฟ์มาเนี่ยคนถามแบบเยอะมาก
อยาก
ตอบทีเดียวยังจ้ายังจ้ายังจ้า
แล้วก็
ยังจ้ายังไม่ถึงบ้านจ้า มีใครจะถามอีกไหม
เพราะนั้นในระบบสังสารวัฏที่เราบอก ว่าเป็นเกมเนี่ย มันเป็นระบบที่เราเข้าไม่ถึง
ต้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะใครอยู่ว่างๆเนี่ยใครอยู่ว่างๆมาช่วยกันขายของช่วยกันเป็นแอดมินเลยจัดการตัวเองนะ
กระโดดเข้ามา
<laughs> ต้องจัดการตัวเองนะทุกคนต้องขึ้นป้ายติดไปเออใช่ใช่ใช่
มันไม่มีตัวตน
คุณพ่อน้องมีตัง
แต่มันเป็นเพราะ
รออาจารย์ไม่ต้องรอแล้วนะทุกคน ให้แกพักผ่อนมั่งเมื่อเช้าก็ตื่นแต่เช้ามืดนุ่น
ตอนแรกไม่ได้มี
มีงานนคร ไปนคร
ก่อนหน้านี้เราไม่เคย
บินกลับมา
จู่ๆกระโดด
มันเหนื่อยมันเพลียให้แกพักเถอะใครแบบเหงาๆคิดถึงอ่ะ
คำถามคือลอง
ใช่ไหมอ่านเพลินเลยใช่ไหม
มีภรรยา
เอามา <laughs> นี่โอ้โหนี่จะไม่ลงทุนเลยใช่ไหมมายืมของเพื่อนอ่านเดี๋ยวเถอะ
เขาไม่ใช่สามี
ด้อมทุยเสร็จหรือยังยังค่ะใกล้ละ
วันนั้นไอ้คนนั้นเลิกมา
เอาคุณแม่เข้ามาดูจ้าคุณแม่ช่วยกันขายหนังสือเร็ว
คบกับเราเมื่อก่อนไอ้ของ
คุณแม่มาตอบซิว่าลูกชายถึงบ้านหรือยังมีคนถามหาจ้ามีคนถามหาลูกชายจ้า
ทั้งที่
ได้รับห่อหมกแล้ว
เพราะอะไรเราไปเอามันเป็นของเรา
เอ้ยไม่ใช่ห่อหมกเขาเรียกว่าอะไรวะ
ถ้าเดิมทีไม่ได้มาเอาของเราเราทุกข์ไม่ได้นั่นแหละเรียกว่าการเกิดปรากฏขึ้นแล้ว
คุณแม่อะไรเออเนาะบังคับให้แม่ไลฟ์ขายบ้างดีกว่า
เนี่ยเขาอาจจะ
อยู่เฉยๆจับขายหนังสือซะให้เข็ด
ที่เขาเจอณตอนนี้ระหว่างนี้อยู่แล้วตอนนี้จะมีเรื่องส่วนตัว ปัญหาครอบครัว
จับขายให้เข็ด
มีความวิตกกังวล
ชอบมาแอบดูดีนะ
อาจารย์สามารถแนะนำ
<laughs>
ง่ายๆที่จะสามารถ
จัดการบังคับจับขายหนังสือ
ได้ในช่วงขณะ
พ่ออย่างเงี้ยอยู่ว่างๆ
วิธี
จับขายหนังสือซะ จับ
สอนเนี่ยให้คน
เอาหนังสือมาตั้งเอาน้ำพริกมาตั้งเอาเสื้อแขวนจับบังคับให้ขาย
ฆ่าตัวตาย
ตั้งเป้าต่อวัน
ชีวิตตัวเองในขณะนี้แล้วขอคุยกับอาจารย์ลูกศิษย์
ไม่ได้ยอดตามนี้ถึงแล้ว <laughs> เห็นไหมถึงแล้ว
ร้องไห้แล้วก็ เขาไม่ไหวแล้วขอคุยกับอาจารย์ตอนนี้
เอาแสดงว่าถึง
อาจารย์ก็จะเริ่มสอนเขาละทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ยอมรับตามความเป็นจริงได้ไหมว่า
ให้เขาพักผ่อนจ้าคุณแม่บอกให้เขาพักผ่อนจ้า
การกระทำของตัว
ไม่ต้องถามหาแล้วนะทุกคนถึงแล้วจ้า
เขาไม่ได้เป็นคนทำมันเกิดอะไรขึ้นทำให้เขาไม่พอใจ
<laughs> คุณแอดมินปักหมุดแม่เลยเหรอเกินไป
ตอนนี้ สามารถยอมรับตามความเป็นจริงแบบนี้ได้ไหม ยอมรับไหมถ้ายอมรับ
<laughs> อ้าว ปักหมุดนะจ้าเม้นปักหมุดจ้า
เรา สามารถพ้น
มีคนมาตอบแล้วจ้าทุกคนไม่ต้องถามหาแล้วนะ
ยอมรับได้เขาสามารถเข้าใจตามลำดับต่อไป
<coughs> และช่วยลูกขายหนังสือด้วยจ้า
ไปว่าเห็นไหมทุกอย่าง
จะมาหัวลงหัวเราะไม่ได้นะคุณแม่จ๋าช่วยกันขายหนังสือจ้า
ของตัวเราเอง ทุกร้อนทุก
สวยเหมือนดาราเลยใช่ค่ะสวยเหมือนดาราแต่ไม่ใช่ดารา
คำถามคือเวลาเรามีความทุกข์ทำไมต้องไปซ้ำเติมตัวเอง
<laughs> ป้าหนูหยอกเล่น
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้อง
<laughs> นั่นแหละแบบนั้น
ประสบความสำเร็จทำไมคนนู้นคนนี้ต้องทำตัวเรา
ใช่ไหม มานี่จ้ามาช่วยกันขายหนังสือจ้า
แต่เรื่องความคับ
ช่วยลูกนะ
คับอก
ช่วยลูกขายน้ำพริกนะ
ทำไมเราไม่คิดไปในฝ่ายกุศลล่ะลองคิดดูซิว่าถ้าผ่านเหตุปัจจัยนี้ไปได้ชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองมากขนาดไหนเรา
คุณแม่สวยใช่ คุณแม่สวยมากสวยเกินสวยกินคน
ประสบความสำเร็จมากขึ้นไหมเอาบทเรียนนี้ไปเป็นบทเรียนว่าต่อไปเนี่ยเราจะไม่กลับมาทำ
มีความเพียรนะจ๊ะลูกสาว
เพราะการกระทำที่ไม่ดีแบบนี้จะไม่ย้อนกลับ
แปลว่า
เอาตัวนี้เป็นบทเรียนสิ คิดถึง
มีความเพียรนะจ๊ะลูกสาวแปลว่าฉันไม่ขายจ้าเธอก็ขายไปเถอะเธอก็นั่งหลังคนหลังแข็งไป
ลองดูว่าตอนนี้
<laughs> ทำมาเป็นอวยพรนะ
ตัวเองสิ
แหม
ตอนนี้หยุดคิดได้หรือยัง หยุดคิดก่อน
<laughs> เฮ้ยหนังสือถึงพอดีเหรอ <laughs> มีความใช่มีความเพียรแปลว่านั่งขายต่อไปเถอะจ้าฉันไม่ช่วยเธอขายหรอก <laughs> ทำมาเป็นอวยพรนะแต่เปล่า ไม่ใช่จ้ะเธอนั่งขายไปเถอะ ฉันมาแอบดูเธอแค่นี้แหละฉันไปละ
หยุดคิดเรื่องไหนหยุดคิดเรื่องที่กำลังทุกข์ใจอยู่ตอนนี้หยุดคิด
แม่ไม่ขายลูกก็ให้ตังค์อยู่แล้วใช่ไหม
และหยุดคิดตั้งสติสัมปชัญญะเคลียร์ความเห็น
ยังไงก็สบาย
วิธีการคิดใหม่
จะเหนื่อยทำไม
จากตอนนี้คิดไม่ดีใช่ไหมคิด
<laughs> เอาช่วยซื้อหนังสือหน่อยเร็วหนังสือจ้าหนังสือเล่มแรกเปิดขายแล้วรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเอาไว้เป็นกองกลางดูแลผู้ปฏิบัติธรรมนะจ๊ะทุกคนค่าน้ำค่าอาหารค่านู่นนี่นั่นโรงแรม ทุกอย่างที่เป็นค่าใช้จ่ายวันปฏิบัติแล้วก็กิจการงานทางศาสนาเงินส่วนนี้หักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วจะเอาไว้ดูแลศาสนาดูแลผู้ปฏิบัติธรรมนะจ๊ะทุกคนได้บุญกันด้วยนะ
ถ้ารับไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ถ้ารับได้
<laughs> แม่บอกทำกับข้าวให้กินก็เหนื่อยพอแหละ
สวนกลับมาว่า
วุ่นวายอยู่กับลูกเรียกแม่ทั้งวัน
อย่างให้มันจบสิ้น
คิดถึงอาจารย์ถึงบ้านยังจ้าถึงแล้วจ้า
กูจะบอกให้นะว่าการตายตอนนี้เนี่ยจะหนีเสือปะจระเข้
ถึงแล้วนะทุกคนอาจารย์ถึงบ้านแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะจ้า
รู้ไหมว่า การทำลายชีวิตตัวเองเนี่ยมันจะนำไป
เอาหนังสือจ้าหนังสือใครซื้อไปแล้วซื้ออีกได้นะใครซื้อไปแล้วมาอวดเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆจะได้ซื้อตามนะคะทุกคน
ความทุกข์ในโลกเนี่ยหอกทิ่มร้อยวันร้อยคืน
หนังสือดีมากแนะนำดีมากๆมากๆจริงๆไม่ได้อวยนะแต่แบบมันดีอ่ะมันดีเกินอ่ะ
ตอนนี้มีความ ร้องไห้น้ำตาไหลในนรกเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้นะเลือกเอานะหนีเสือปะจระเข้จะเอาไหมคิดดูดีๆนะหรือจะไปเกิดเป็นเปรต
มีเฟซขายด้วยบอกมี300เล่มไม่มีเก็บปลายทาง
ชีวิตตัวเองให้มันตาย
หน้า
จากปัญหาที่มึงนั่งร้อง
ว่ามีคนถูกหลอกอ่านนั่น report เลยจ้าถ้าเห็น report เลยนะ
ไปขี้เลื้อนอยู่ในวัด
ช่วยกันถล่ม report นะทุกคน ย้ำ
คอยเอาแล้วไป
ดอกจัน
กับชาวบ้านเขา
70ตัว ดอกจัน70ตัว
ตาย
หนังสือ
ตัวเองเป็นคนตัดสินใจ
ทุกอย่างน้ำพริกหนังสือเสื้อกระเป๋าทุกอย่างอาจารย์ขายแค่ช่องทาง TikTok ช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน เท่านั้นช่องชื่อว่าคนตื่นธรรมผู้ติดตาม 3.3M เท่านั้นนะคะเท่านั้นดอกจัน70ตัวปิด
ตายเนี่ยเป็นตัวพาไปเกิด พบเป็นเหตุให้เกิด
ช่วงนี้อาจารย์มีมอนิเตอร์คอยส่องเราพูดผิดคำคิด
คิดในหัวเราเนี่ย
โอ้ช่างเขาเถอะค่ะเขาว่าง
ชั่วคิดอกุศลคิดเศร้าหมองนำไป
กดในตะกร้าเลยจ้าคนละเล่มสองเล่ม <laughs> ใช่จ้า อากดจ้ากดหนังสือจ้าหนังสือ อาจารย์ขาย TikTok ช่องทางเดียวเท่านั้นนะทุกคนช่องทางเดียวเท่านั้นย้ำช่องทางเดียวเท่านั้นใครไม่มี TikTok แต่อยากซื้อให้เพื่อนซื้อให้นะคะหรือสมัคร Account ใหม่ได้ส่วนลดฉ่ำสวัสดีค่ะ
เอียงในการใช้ชีวิต ตัวสามตัวเนี้ย
ใครไปเห็นที่แพลตฟอร์มอื่นสีฟ้าสีเขียวสีแดงอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่นะจ๊ะ
ดีมากเลย happy อยู่ต่างประเทศ
ระวังนะมันเริ่มมีแล้วนะเนี่ยมีคนมาฟ้องแล้วว่ามีของปลอมมิจฉาชีพ ช่องเก่าไปไหนไม่ใช่ช่องเก่าอันนี้คือช่องเก่าช่องเนี้ยเนี่ยช่องเนี้ยคือช่องเก่า ช่องหลักหนูผู้ติดตาม20,000เท่าไหร่สักอย่างจำไม่ได้แต่อันนั้นนะช่องสำรองค่ะ
ทำดีมาตลอด
ช่องสำรอง
แต่จิตสุดท้ ก่อนตายจะไปคิด
แต่ตอนนี้ช่องนี้มันไลฟ์ขายของได้แล้ว
ไปสู่นรกกับเหมือนเดรัจฉานและเป็นปีศาจ
อ่านไปเกิดขึ้นเลยเนี่ยมาใช่ไหมพี่แพตตี้หนังสือมันดีจริงๆข้างในหนังสือมันเป็นสีทั้งเล่มนะพี่ไม่ใช่หนังสือแบบ ไม่ใช่หนังสือ feel แบบที่เราเคยเห็นอะคนละแบบคนละแบบทุกคนได้ไปแบบมันคุ้มค่าจริงๆนี่แล้ววันนี้คูปอง TikTok แจกคูปองฉ่ำ นี่
ฝึกมาอย่าง
มิจฉาชีพโอนตังใช่
คบกับแฟนแล้วแฟน
นี่นะใครเห็นแบบตาลไหม
คำถามคือ
เครื่องตาลกดได้ราคานี้มีใครเห็นราคานี้ไหมคะ ถ้าใครเห็นราคานี้รีบกดเลยนะทุกคนกดที่ตะกร้าค่ะที่ตะกร้า วันนี้ TikTok เขาแจกคูปองฉ่ำ แต่ถ้าใครไม่เห็นนะตาลจะบอกทริค เข้าไปที่ตรงไหนวะเดี๋ยว นะเดี๋ยวจะสอนวิธีแป๊บนึงนะ